บางทีอินเตอร์ไมอามี่อาจจะแห้วก็ได้นะครับโอ้โหล่าสุดอันเช่ครับกุนซือของมาดริดนะเชื่อว่าลูก้าโมดริชคนนี้ไม่คิดเรื่องการย้ายทีมนะครับโอ้โหจะเป็นไปได้ขนาดไหน ล่าสุดคาร์โลอันเชลอตติครับเชื่อว่าลูก้าโมดริชครับไม่คิดเรื่องการย้ายออกจากเรอัลมาดริดท่ามกลางข่าวลือกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ มีข่าวลือว่าโมดริชกำลังมองหาโอกาสย้ายทีมหลังจากโอกาสการลงสนามของเขาในฤดูกาลนี้กับมาดริดจำกัดมากๆเลยเราต้องบอกว่ามิดฟิลด์ชาวโครเอเชียอย่างลูก้าโมดริชนะครับยังมีสัญญาในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลจนถึงช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นซึ่งหมายความว่าเขาสามารถเจรจาเรื่องการย้ายทีมล่วงหน้าได้ในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับจะคุยกับทีมอื่นก็ได้ มีข่าวลือว่าลีโอเนลเมสซี่ต้องการร่วมงานกับโมดริชที่อินเตอร์ไมอามี่แต่ล่าสุดครับคาร์โลอันเชลอตติกุนซือของมาดริดยืนยันว่าดาวเตะวัย 38 ปีอย่างโมดริชจะไม่บีบเรื่องการย้ายทีมเขาพอมีความเป็นมืออาชีพนะครับ มาฟังสิ่งที่อันเช่พูดหน่อยเขาบอกว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะบีบเรื่องการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เขาสำคัญกับเรามากๆและเขาก็รู้เหมือนกันเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้และเราก็พอใจกับเขาเชื่อเหอะเขามีความเป็นมืออาชีพมากสำหรับลูก้าโมดริชนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อันเช่นะครับมั่นใจว่าลูก้าโมดริชยังไงยังไงก็ไม่ย้ายทีมแน่ๆจะอยู่กับเรอัลมาดริดจนหมดสัญญาอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับโมดริชนะครับย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อปี 2012 ครับมาเล่นให้กับมาดริดไปแล้วทั้งหมด 496 นัดคว้าแชมป์มากมายโดยเฉพาะลาลิกาสเปน 3 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัยรวมถึงคว้าบัลลงดอร์ในปี 2018 อีกด้วยนะครับ ฟอร์มสุดสะเดานะตอนย้ายมาอยู่กับมาดริดในช่วงพีคๆนะครับช่วงบั้นปลายอาชีพก็ยังสุดยอดความเก่านี่ยังหนังเหนียวอยู่สำหรับลูก้าโมดริชนะครับนักเตะคนนี้ไม่รู้ว่าอนาคตกับมาดริดเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ในหัวอยู่นะครับช่วยกดแล้วครับมีความคิดเห็นว่าจะอยู่กับมาดริดต่อไปหรือว่าจะย้ายทีมแน่ๆในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จะอำลามาดริดเลยหรือเปล่าจะเชื่อคาร์โลดีไหมก็จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับพ่อโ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 อ